ชั่น
โอ้พี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง สายคิงได้บ่อ่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สายคิงสายคิง โอ้
กับเบาหนุ่มเดชคนบ้านป่าครับ
โอ้
เราเดี๋ยวปลาไหลขึ้นมาได้ยังไง
เรียกยากเนาะบัด
หลังจากเบ็ดเราหักไปซองหลังแล้ว
นี่ พันไว้ยังไงอ๋อบัดนี้
จนป้าหยาเอียนเลยครับ
ปลาหยาลมเลย
โอ้
พี่น้องพี่น้อง
เอาทั้งปุ่นกับพ่อทั้งปุ่นครับ ปุ่น
ฮะ มันก็ไม่อยากเป็นขาดอ่ะ ไม่อยากเป็นหักไม่อยากหักขึ้นน่ะ พี่น้องพี่น้อง มันติดเรื่อง เอาต้องนี่น่ะ
เด่นดึงโฟมขึ้นมาครับ
ไม่ค่อยจะไหนไม่ค่อยจะตื้นเนี่ย
โอ้ไปไกลแล้ว
น้องพี่น้องเอาแล้ว ไอเบ็ดเงา
สายเงาครับสายสั่นเอาไปอยู่ ตามสูตร สายมันต้องเงาครับ ต้องปล่อยตัวปานเป็นอิสระ
ขาดเบ็ดรุดที่เบ็ดอ่ะ
บ่บ่เบ็ดกระสายแล้วสองอย่าง
อืม ตัวนี้ไปที่ไหน ตัวนี้มันขาดแล้ว
เบ็ดเอาใส่จากหลังเอา ของเจ้าใส่จากหลัง
จักว่า
<laughs> จากเปิด
คุณมันนี่เดี๋ยว
โอ้ พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตายแล้วนะ
ที่ไงตัวนี้
สูงมือ
พอวะ
สูงขอใกล้ๆครับ
วันไปเฮียแล้วกัน
พี่น้องพี่น้องโอ้ยสูงมือตุ๊บตุ๊บพี่น้องเอ้ย กำคอกันมาแล้วนะ
กำหางเลยไปดึงนะขาด
พี่น้องพี่น้อง
โอ้นี่ใส่นี่ละเนี่ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ครับคลิปนี้มีการตัดต่อครับของจริง
ไปตัวแต่ว่าตุ้งใส่ขาวมันเป็น
ไปใส่ถุงห่อมา
เนี่ยเนี่ย
ไปต่อครับ
หักไว้หลัง หักไว้ตรงนี้ก็หักเนี่ยตรงนี้ หักแล้วตรงนี้ที่มาใส่เนี่ย
นะ
เนี่ยหักเนี่ย ตรงนี้ก็หักเนี่ย เอามาใส่เนี่ยมันเศร้า